เอาละครับ พาไปชมฟุตบอลอนุบาลครับ
วอลเลย์บอลหญิงนะครับ
มาดูความวุ่นวายนะครับ
ของโรงเรียนบ้านกรุงศรีนะครับ
จักแม่นหยังเป็นหยังครับบัดนี้ครับ
โรงเรียนบ้านกรุงศรีนะครับ มาในชุดสีม่วงนะครับ พบกับโรงเรียนหนองบัวสร้างนะครับ
บ่ฮู้ทีมใดเป็นทีมใดละ ญาติอย่างเดียวล่ะครับ จังหวะนี้ครับ เอ้า หมอนี่เล่นดีเว้ย เอ้า เป็นหยังเป็นหยังน้องบาดนี้ <laughs> หยุมกันยังไงนะ ยิง โอ้ย ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ครับ แก้งคำยิงนาเพียงไม่เข้าครับ ไม่ตรงกรอบครับ เปิดขึ้นมาแล้วครับ นาเพียงเปิดขึ้นมา แก้งคำรับครับ โอ้โห เข้ามือประตู เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วครับ เอาละครับ แก้งคำทุ่มขึ้นมาครับ แก้งคำครับ ไปแล้วครับ แก้งคำยิงได้หรือไม่ครับ ยิงได้หรือไม่ โอ้โห ออกหลังไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมของแก้งคำนะครับ โรงเรียนแก้งคำครับ ยิงเข้าไป โอ้โห ออกอีกแล้วครับ ไม่เข้าครับ จังหวะนี้นาเพียงเปิดขึ้นมาครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห แก้งคำจับบอลได้ ยิงเข้า ยิงครับ โอ้โห ไม่เข้าครับ ผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้นะครับ เป็นลูกเตะมุมของแก้งคำนะครับ เปิดขึ้นมาครับ ติดแบ็คครับ เอาละครับ แก้งคำจะยิงได้หรือไม่นะครับ เอาละครับ จังหวะนี้ออกข้างไปนะครับผม นาเพียงได้ทุ่มครับ นาเพียงได้ทุ่มครับ ตอนนี้แก้งคำนำไป 1 ประตูต่อ 0 แล้วครับ นาเพียงทุ่มขึ้นมาแล้วครับผม จังหวะนี้ครับ โอ้โห ชุลมุนมากเลยครับ จังหวะนี้ครับ นาเพียงได้ยิงหรือไม่ครับ เอาละครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ชุลมุนมาก นาเพียงยิง โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตู โอ้ หมดเวลาแข่งขันนะครับผม หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวมาชมต่อครึ่งหลัง มาชมกันต่อครับ กับฟุตบอลอนุบาลครับ ครึ่งหลังครับ โอ้โห ยิงเปิดขึ้นไปแล้วครับ แก้งคำเปิดก่อนครับ ออกข้างไปครับผม ครึ่งหลังนะครับ ระหว่างแก้งคำประชาสามัคคีกับนาเพียงสว่างนะครับ ไปแล้วครับ แก้งคำบี้ขึ้นไปแล้วครับ นาเพียงโต้ขึ้นมาได้ครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ออกข้างไปอีกแล้วครับ บ้านแก้งได้ลูกทุ่มนะครับ จังหวะนี้ครับ ลูกทุ่มครับ แก้งคำครับ โอ้โห ขึ้นไปแล้วครับ ดูจะได้ยิงหรือไม่นะครับ แก้งคำครับ ตีขึ้นไปแล้วครับ แก้งคำยิงหรือไม่ครับ ยิง แก้งคำยิง โอ้โห ออกหลังไปนะครับผม <laughs> มาแล้วครับ นาเพียงจะเปิดขึ้นมาแล้วครับ นาเพียงเปิดขึ้นมาครับ ดูสิว่าครับ โอ้ นาเพียงบี้ขึ้นมา บี้ขึ้นมาแล้วครับ ยิงได้หรือไม่ครับ นาเพียงครับ ยิงแก้งคำหรือไม่ครับ ยิง นาเพียงยิง โอ้โห อ่อนอัวขนาดจังหวะนี้ครับ เตะขากัน <laughs> ลูกบอลจะใส่ละบาดนี้ เอาละครับ นาเพียงยิงครับ โอ้โห เข้าไปแล้วครับ นาเพียงยิงไปแล้ว 1 ประตูครับผม ตอนนี้ตีเสมอขึ้นมาได้นะครับ นาเพียง 1 ประตูต่อ 1 ครับ ตอนนี้ครับ ครึ่งหลังมานาเพียงเปิดยิงไปก่อนเลยครับ เอาครับ จังหวะนี้ครับ นาเพียงจะเปิดขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห เอา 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 ออกหลังไปครับ ลูกนี้ครับ จังหวะนี้ครับ
อย่าหยอกกัน รอรับลูก รอรับลูก หันไป ดูลูก ดูลูก ดูลูก
ผู้ตัดสินปวดหัวเลยครับ ฟุตบอลอนุบาลจังหวะนี้ครับ <laughs> เอา แก้งคำจะเปิดขึ้นไปแล้วครับผม เปิดขึ้นไปลูกนี้ครับผม ดูสิว่าจะได้ยิงหรือไม่ครับ โอ้โห บุกขึ้นไปแล้ว บุกขึ้นไปแล้วครับ แก้งคำยิง โอ้ย เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้ โอ้โห นาเพียงบี้ขึ้นมาแล้วครับ แก้งคำสกัดไว้ได้หรือไม่ครับ สกัดไว้ได้หรือไม่ อึ๊บ โอ้โห ฟุตบอลอยู่ไสเนาะ มาได้เห็นแต่ขาคน เอาละ เอาละครับ <laughs> เอาครับ จังหวะชุลมุนแบบนี้ครับ โอ้ เอา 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 นาเพียงยิงได้หรือไม่ครับ จังหวะนี้ โอ้ หลุดขึ้นไปแล้วครับ แก้งคำหลุดขึ้นไปแล้ว บี้ โอ้ ยิงได้หรือไม่ครับ ยิง แก้งคำยิง ยิง โอ้ ผู้รักษาประตูเหนียวมากครับ สำหรับทีมนาเพียงครับ
ไป ไปลูก ไป ไป
บี้ขึ้นมาแล้วครับ นาเพียงบี้ขึ้นมาเลยครับ โอ้โห แก้งคำสกัดออกไปนะครับ โอ้ บ้านแก้งได้ทุ่มครับ
ดูลูก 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 นาเพียงอย่าขยับลูก อย่าขยับเยอะ
ทุ่มขึ้นไปแล้วครับ จังหวะนี้ครับ แก้งคำจะได้ยิงหรือไม่นะครับ ยิงเข้าไป โอ้โห ติดผู้รักษาประตูครับ ไม่เข้าอีกแล้วครับ โอ้โห เหนียวมากเลยนะครับ สำหรับผู้รักษาประตูของนาเพียงสว่างนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยคู่เอกนะครับผม แบบมันเลย เอาละครับ จังหวะนี้ครับ แก้งคำจะได้ยิงหรือไม่ครับ ยิงเข้าไป โอ้ เพิ่นเดินสิเตะเข้าข้างเจ้าของ ออกข้างไปครับผม เอาละครับ จังหวะนี้เป็นลูกสำคัญเลย ลูกทุ่มของแก้งคำนะครับ จะได้ยิงนาเพียงหรือไม่นะครับ โอ้โห เอา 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 จังหวะนี้ ยิงได้หรือไม่ โอ้ นาเพียงสกัดออกมาได้นะครับ นาเพียงสกัดออกมา หยุดแต่เฮิงปานใดละบาดนี้ เอาละครับ จังหวะนี้ครับ แก้งคำยิง โอ้ย ผู้รักษาประตูปัดออกไปได้นะครับ
บ้านหนองบัวซาง
เอาละครับ แก้งคำจะยิงนาเพียงอีกแล้วนะครับผม
พบกรรมการที่สนามเลยครับ
ชุลมุนอยู่หน้าประตูของนาเพียงครับ โอ้โห สกัดออกข้างไปนะครับ เอาละครับ ลูกทุ่มของแก้งคำครับ ลูกสำคัญอีกแล้วครับ ลูกนี้ครับ เอาละครับ ยิงได้หรือไม่ครับ ยิงหรือไม่ครับ ยิงเข้าไป ออกหลังไปนะครับผม ผู้รักษาประตูของนาเพียงเหนียวมาก จังหวะนี้นาเพียงจะเปิดขึ้นมานะครับ ผู้รักษาเปิดขึ้นมาแล้วครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ออกข้างไปนะครับผม เป็นลูกทุ่มของแก้งคำอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห หลุดไปแล้วครับ แก้งคำหลุดไปแล้วครับ เป็นประตูหรือไม่ ยิงเข้าไปอีก โอ้โห ติดมือผู้รักษาประตูอีกแล้วครับ เอาละครับ ชุลมุนอยู่หน้าประตูแล้วครับ จังหวะนี้ครับ หลุดมาแล้วครับ นาเพียงหลุดมาแล้ว แก้งคำสกัดไว้ได้ครับ เลี้ยงขึ้นไป เลี้ยงขึ้นไป ยิงได้หรือไม่ ยิงเข้าไปอีก โอ้ย ออกหลัง ออกหลังไปนะครับ เปิดขึ้นมาครับ นาเพียงเปิดขึ้นมาครับ แก้งคำสกัดไว้ครับ นาเพียง นาเพียง โอ้โห ออกข้างไปนะครับ
โอเค โอเค
เอาละครับ จังหวะนี้ครับ แก้งคำจะยิงได้หรือไม่ครับ ลูกจังหวะนี้ครับ ชุลมุนมากครับ อยู่หน้าประตูนาเพียงครับ แก้งคำจะยิงหรือไม่ครับ ลูกนี้ครับ เอ้า ออกข้างไปแล้วครับผม หมดเวลาการแข่งขันครับ ตอนนี้เสมอไป 1 ประตู